สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อเล็กซ์ เจอพิษโควิด-19 ทำธุรกิจพัง บ่นอุบลงไอจี แต่สุดท้ายยังโชคดีเพราะ เป็นเพราะพิษโควิด-19 ที่ทำเอากระทบหลายๆฝ่าย ไม่เว้นแม้แต่ดารานักร้อง คนในวงการบันเทิง ต่างได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เช่นกัน ล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มนักอนุรักษ์อย่างอเล็กซ์ เรนเดล ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางไอจีส่วนตัวว่าเริ่มปีมาดูเหมือนกำลังจะเป็นปีที่สวยงามมากสำหรับเรา ค่าย EEC เต็มไปตลอดทั้งปี โปรเจกต์เดินสายบรรยายประเด็นสิ่งแวดล้อม ก็เริ่มอย่างสวยงาม ละครเก็บแผ่นดินที่เรารัก เปิดมาด้วยการทำงานจาก passion ล้วนๆ งานโฆษณาต่างๆกำลังเข้าหา พ่อแม่กำลังจะเกษียณ ทุกอย่างดูเหมือนเป็นการต้อนรับที่ดีสำหรับเราที่เพิ่งครบรอบ 30 ปีเต็ม พอเกิดวิกฤตโลกเท่านั้นแหละทุกอย่างเปลี่ยนเป็น shutdown ไป 2-3 เดือน ห้ามเดินทาง ห้ามรวมตัว ซึ่งงานของเราทั้งหมดก็คือการรวมตัวและการเดินทาง จบเลย เราอยู่ออฟฟิศ แก้ไขสถานการณ์ไปทุกวัน คิดอยู่อย่างเดียว ทีมงาน 30 กว่าชีวิตของเราต้องไม่อด ต้องไม่ lay off โชคดีที่สุดที่จำคำพูดของพ่อไว้ ว่าจะทำธุรกิจอะไร ต้อง spare money ไว้ เพราะคุณพ่อเคยได้รับผลกระทบในช่วงของซาร์ เมื่อหลายปีก่อนความต้องการของเราเลยเป็นจริง ซึ่งตลอดทั้ง 5 ปีที่ผ่านมา นี่คือ biggest achievement ทางบริหารของเรา มาพูดถึงวงการบันเทิงบ้าง ตลอด 20 กว่าปี แม่เคยบอกว่าทุกครั้งที่อเล็กซ์กำลังจะประสบความสำเร็จ จะมีอะไรมาขัดตลอด และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ปีนี้เป็นปีที่พีคที่สุดแล้วแหละ ตั้งแต่อยู่วงการมา ดันเป็นปีเดียวกับโควิด-19 เศร้านะ แต่พอได้ออกเดินทาง แล้วเห็นผลกระทบที่บ้านเราได้รับ ชาวบ้านที่ไม่มีรายได้ ผู้ประกอบการที่ต้องเลิกทำกิจการ บางคนต้องเสียคนรักไป เรื่องเรามันกลายเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวจริงๆ เรากลายเป็นต้องมานั่งพิจารณาตัวเอง เพราะจริงๆตัวเราเองไม่ได้ลำบาก แต่ทำไมเราเศร้าอะ ต้องการมากไปหรือเปล่า Take advantage ความโชคดีของตัวเองมากไปไหมอเล็กซ์ พอทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติ ผมไม่ได้หยุดเลย เหมือนทุกงานมันอั้นไว้หมดเลย แล้วเราก็เป็นตัวกลางสำหรับทุกงาน ไม่มีเรา งานก็เดินไม่ได้อีก วันหยุดมีไม่ถึง 10 วันตั้งแต่ล็อกดาวน์ ทำงานหนักเครียดหนัก เพิ่งมารู้จริงๆจังๆว่าอาการไมเกรนเป็นยังไงก็ปีนี้แหละ เบื้องหน้าดูสวยงาม แต่เบื้องหลังเจอแต่อะไรโหดๆตลอดทั้งปี รูปนี้ถ่ายเป็นความภาคภูมิใจของผมเอง ถึงจะเครียดถึงจะล้า แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้เราได้ผ่านปีนี้ไปได้ นั่นคือถิ่นที่อยู่อาศัยของครอบครัวเรา เหตุการณ์ปีนี้ทำให้รู้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ แต่อย่างน้อยๆ อีก 10-20 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ครอบครัวเราก็จะมีบ้านอยู่แน่ๆเนี่ยแหละความยั่งยืนสำหรับเราขอบคุณผู้ใหญ่และทีมงานทุกคนที่ทำให้เราได้มีวันนี้ ปีหน้าจะเป็นยังไงก็ลุ้นกันต่อไปเนอะ แต่ปีนี้เราก็ขอทิ้งท้ายว่าเราทำเต็มที่แล้วจริงๆ จะขอปิดมือถือสักพักหนึ่งนะครับ เดินทางไปไหนก็ใส่แมส แล้วอย่าประมาทนะทุกคน เจอกันใหม่ปีหน้าสู้ๆนะชาวไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ